อืม ตอนนี้อยู่บนรถนะครับผมกำลัง รอคนขับรถเอารถไปเช็คสภาพให้ลูกค้านะครับอันนี้ใบเตรียมเอาไปเช็คนะครับผม มาถึงแล้วนะครับผมที่ตลอนะครับ แถวขนส่งตลิ่งชันนะครับ
ที่กลับไปวิ่งใส่เบาะแล้วใช้ตามปกติใช่ไหมครับ เกิดอุบัติเหตุเลยพรบหรือประกันเขาจะไม่รับผิดชอบเพราะเขาถือว่ารถไม่ตรงประเภทนะอันนี้บอก เพื่อเป็นความรู้ว่าเฉยๆครับ
อันนี้เราไปต่อภาษีต่อเลยอะพี่ ภาษีลูกค้าหมด นี่ตรวจเช็คสภาพเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวกำลังจะกลับเต็นท์นะครับ แล้วก็เตรียมส่งมอบรถนะครับผม มีโดดเด่นมาอีกคันหนึ่งนะโดดเด่นกว่า ไปแล้วกลับเต็นท์ หนึ่งสองสาม โอเค นี่นะครับผมก็ส่งมอบเรียบร้อยนะครับผมรถตู้คอมพิวเตอร์ปี สองพันสิบ เครื่องดีเซล สองจุดห้า นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ไปตรวจเสร็จอะไรมาเรียบร้อยก็ส่งมอบนะครับผม
สวัสดีครับ ผมภวัตครับภวัตออโต้ครับขายรถตู้โดยเฉพาะนะครับใครมีปัญหารถตู้มีคำถามเกี่ยวกับรถตู้ก็โทรมาหาได้นะครับ